Roblox Map Blox Fruit นะฮะซึ่งผมสงสัยว่าทำไมพี่ถึงอัดเกมนี้ล่ะเกมนี้ไม่กินใน พี วี พี นะพี่ซึ่งผมบอกว่าคือตอนเนี้ยผมไม่มีคอนเทนต์จะทำซึ่งตอนนี้ก็หาคอนเทนต์ในทำดีๆนะเลยผมเลยคิดออกคอนเทนต์หนึ่งก็คือการทดสอบสังคมนั่นเองนะ แต่การทดสอบการทดสอบสังคมครั้งนี้ผมจะใช้ดาบคาตานะในการทดสอบนะฮะซึ่งมันก็ไม่แน่ว่าผมสการีสามด้วยไง เอาผมจะเอาดาบ ดาบอันนี้นะไป ผมจะเอาดาบคาตานะนะไปนี่นะ ดาบคาตานะไปตีใส่ชาวบ้านเล่นๆนะฮะแล้วถ้าเขามาตีกลับผมนะผมใช้ชาร์กแมนคาราเต้นะฮะตีกลับโดยที่จะตัดผมเนี่ยอ่าดูถ้าจะตัดให้ดี ครับผมอัพเมดีดีเป็นก็ผมผิดพลาดนะเขาบอกเรื่องของใส่ผมด้วย และใช้ผลสั่นสะเทือน Awakening นะฮะจะสังเกตให้ดีสั่นสะเทือน ฟังไม่ผิดนะฮะสั่นสะเทือน Awakening นะฮะซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะซึ่งก็ผมผมจะไปที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมเพื่อ ไปทดสอบสังคมนะ ซึ่งการทดสอบสังคมรู้แน่ใจนะซึ่งใครที่พร้อมแล้วนะไปเลยดีกว่าผมเรียบร้อยแล้วนะผมก็เตรียมก่อนพร้อมก่อนอ่า ปุ๊บหาคิใส่แว่นตาเอาแว่นตา ใส่ไปแล้วนะฮะแว่นตาโดฟา ก็พร้อมไปจมภัยเลยดีกว่าผมอะ ไปเอา เอาวันเกิดไม่ตี ไม่ตีผมก็อื่นตีเอา นั่นแรกก็ไปดูคนดู อุ้ยจมน้ำโอเคฮะถ้าแรกไปที่ เดี๋ยวถ้าฉากไหนที่มันเบื่อๆเดี๋ยวผมก็ผมก็ตัดไปแล้วกันนะ โอเคเจอป้าหมาละที่
เกาะลิง
โอเคไปที่เกาะลิง มีคนหน้าตีบอลลี่อยู่นะเท่าที่ผมเห็น ผมแบกมาด้วย เดินแบบโง่ๆคือกาก ตีโง่ๆแบบกากๆนะฮะ ไม่ใช่ภาษาว่าเขาตีหรือเปล่า เขาไม่สนนะเหมือนเขากำลังตีบอสลิงอยู่ อ่า อุ้ยอุ้ยอึดนะน่ะอึดด้วย ปกติพวกคนที่รุ่นน้องมาไม่ยี่สิบกว่าเดี๋ยวมันจะบางๆหน่อย เนี่ยโดนมือทีไม่ไม่ถึงกระตายแล้วแต่เนี่ยอึดมาก ตีเล่น ตีเล่นนะฮะ ตีเล่น เอ้ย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  เหมือนจะตายเขาไม่ไม่ไม่ตั้งใจตีแล้ว คนนี้ อ่าคนนี้ขอผ่านนะฮะเพราะว่าเขาไม่เขาเขาไม่ไม่จะตีเขาจะตามเดี๋ยวไปไปไปคนต่อไปดีกว่า อ๋อโอเคครับตอนนี้คุณผู้ชมผมเจอเป้าหมายอ่ะอยู่ที่เกาะลิงประมาณโอ้โห เยอะนะประมาณ สี่ถึงห้าคนได้นะถ้าที่ผมเห็น โอเคดูดีกว่าว่าคนใน มารินฟอร์ดเนี่ยจะมีคนดีสักคนหรือเปล่าหนึ่งในห้านะ ดูไปดีกว่านะฮะเด็กปีหาที่ก่อนเพื่อความเรียบเนียนมันจะไม่เนียนที่ปีนี่แหละ โอ้ยคนน้ำแข็งด้วย ไม่สังคมนะ โอ้ยคนหมีด้วยเมื่อกี้ ไปไกลๆไปไกลๆบันไดจะได้แล้วมาผลกา อุ้ยโมจิ มีทั้งผมหมีโมจิน้ำแข็งด้วยนะ เดือคนสกากนะดูดิว่าหนึ่งในห้าเนี่ยใครเป็นคนดีบ้าง ตีก่อนอ่าคนนี้ปิด พี พี คนนี้ปิด พี พี มาดูคนต่อไปนะฮะดูดิว่าคนไหนที่ปิด พี พี โอเคคนที่สองปิด พี พี แล้วเบคอนกับคนนี้ปิด พี พี แล้วนะฮะ เอาไปเขาด้วยอุ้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 ย คนนี้ล่ะปิดทีไหมไม่ปิดทีพีคนนี้ เออเออมอเตอร์มอเตอร์ตี โอ้โหมันใหญ่เลย ถ้าแบบกากๆนะเดินไปเดินก็จะช้าๆกัน เออผมมีรู้สึกว่าเหมือนที่มาริฟอร์ดเนี่ยมันก็เป็นทีหมดเลย โอ้โหพีหมดเลย ปวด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  ปวดนะฮะเปิดอาชีพเปิดอาชีพ ครับเปิดพีพีด้วยวันนี้ เปิดพีพีด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ มี อ้าวอ้าวอ้าวอะไรกันแน่เนี่ย อะไรกันแน่เนี่ยอ้าวมวยมัน ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนปืนอ่าลองปืนสเก็ตเท่าหน่อย โดนรับมอนเตอร์ <laughs> รับมอนเตอร์ อ่าตีทำไม ปั่นป่วน โอ้ย ผมรู้สึกอ้าวเปิดแล้วนะคนอ้าวเจอคนเล่นอัตรานะต้องปัดอันนี้ หาย หายนะ เขา เขาตีผมนะสกิลใส่ผมก็ เอากลับมา โอเคไปดูคนนี้ อ้าว ส่วนใหญ่ก็โอ้โห ฝึก พี พี อัตรา อ๋อฝึก พี พี อัตรานะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวผมหมีอะไรมานี่ มีคนห้าวแถวนี้เถื่อนเหรอแถวนี้เถื่อนอ้าวโดนลูกหลงไปด้วย โดนลูกหลงไปด้วยอะ โดนลูกหลงไปด้วย เหมือนสุผม อ้าวรู้สึกว่ามีสงครามนะอ้าวลุมลุมเรื่องนี้ทีมเมอร์ เว้ย ขยันทีนั้นขอแล้วเสียงเสียงมันดัง ไม่เหมือนเสียงเกมก็ได้มั้ง เสียงเกมไม่เยอะหน่อย อ้าว Enemy spotted. โอ้ เอาไม่โดน ตายนะฮะตายจะตายแน่นอน ผมหมีกับน้ำแข็งไม่รอดนะฮะ มี อ้าวอ้าวอ้าวมีคนหิวมีคนหิวเนี่ยตายใครหิวใครหิวน้ำแข็ง อ้าวอ้าวอ้าว แตกซ้ำ แตกหมดเลยอ่ะ เหมือนเขามีความพยายามสูงนะคือกะจะฆ่าผมให้ได้ กูเห็นนะ กูเห็นนะ คือจะด่าเว้ย อะไรกูเห็น มีคนหิวนะฮะซึ่งก็ทางโค้งของคุณนั่นแรกมันจะเร็วๆหน่อยนะฮะ มานี่ มันจะมันจะจะเรียกว่าสาบูรี่อ่ะ ผมแค่มาถามบันดีเขาทีเดียว ซึ่งถ้าใครเป็นยูทูบเบอร์ก็ อ่าอะไร อะไร <laughs> หามีอะไร มันโดนนะไอ้สัส เอาผลมาจากไหนเอาซื้อดิ
These nuts.
วันดีครับ
Got him!
เอาผลมาจากไหน เอามาซื้อ สังคมนี้นะโอเคขอ สองคนแรกที่เป็นใส่เสื้อขาวนะฮะ บอกเลยว่าไม่ดีเลยเป็นคนเลวนะในสังคม ซึ่งใครดูขออภัยด้วยถ้าเป็น เอฟ ซี นะ อ่ะ เข็ดยัง เข็ดยังเข็ดยัง อะไรหาเรืออะไร กี่บาท เลี้ยงหมูทางร้าน เอาเซนเซอร์อีก นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคนเนี้ย สังคมนี้ก็ เอาเมื่อกี้เราก็หนึ่งล้านไงผมสั่นสะเทือนอ่ะเอา เมา เงินมาจากไหนฟาร์ม ฟาร์มเนี่ยจากการฟาร์มรู้จักเปล่า
เราจะไป
นี่มาจากการฟังพี่ มาจากไหนอะ อะไรของมันวะ สำหรับด้านคลิปน่าจะประมาณนี้นะการทดสอบสังคมครั้งนี้นะฮะก็ถ้ามันน่าเบื่อก็ขอประทานอภัยด้วยว่าผมดูตอนนี้จะลงแล้ว เฮ้ยพิกกี้ก็ไม่อัปเดตทีนะซึ่งก็ โอเคขอจบประมาณนี้ก่อนนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะสวัสดีผมไปแล้วฮะบ๊ายบายโชคดีนะทุกคน